นักเรียนชายคนนี้เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ แต่เขามีนิสัยนิ่งเงียบทำให้เพื่อนร่วมชั้นไม่ชอบขี้หน้า เพื่อนๆทุกคนในห้องจึงเริ่มแกล้งเขา ด้วยการยิงปืนของเล่นใส่จนเด็กชายรู้สึกเจ็บ แล้วต่างพากันล้อเลียน หัวเราะเยาะเย้ยนักเรียนใหม่คนนี้ เขาได้แต่นิ่งเฉย จนวันหนึ่งนักเรียนในห้องก็เริ่มแตกคอกันรองเท้าคู่ใหม่ของนักเรียนคนหนึ่งโดนกรีดขาด ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นฝีมือของเพื่อนที่นั่งด้วยกัน จากนั้นข้าวของของทุกคนในห้องก็เริ่มหายไป จนเกิดความหวาดระแวงไม่ไว้ใจกัน เกมบอยของนักเรียนคนนี้ถูกขโมย และเขาพบว่ามันอยู่ในกระเป๋าเพื่อนที่นั่งติดกัน แม้เจ้าตัวจะปฏิเสธยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะหลักฐานคาตา นั่นทำให้ห้องเรียนที่เคยสงบสุข เกิดการทะเลาะอย่างรุนแรง มีเพียงนักเรียนชายที่ย้ายเข้ามาใหม่คนนี้เท่านั้น ที่นั่งดูอย่างมีความสุข ซึ่งณปัจจุบันเขากลายเป็นผู้พิพากษาที่ถูกขนานนามว่าผู้พิพากษาปีศาจที่ตัดสินคดีอย่างเด็ดขาดไร้ความปราณี โดยเชื่อว่าประชาชนคือผู้มีอำนาจแท้จริง และพร้อมจะลากคนทำผิดมาลงโทษ โดยไม่สนว่ามันจะเป็นลูกรัฐมนตรี หรือลูกมหาเศรษฐี บอกได้เลยครับว่า The Devil Judge เป็นซีรีส์ที่โคตรสนุกเนื้อหาเข้มข้นมันทุกตอน ใครเคยดูเรื่องนี้แล้วก็คอมเมนต์ให้กันฟังบ้างนะครับ และหากคุณไม่อยากเสียจังหวะในการรับชม ดูคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณา ผมแนะนำ YouTube Premium ในราคาพิเศษเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จาก สองร้อยเก้า บาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ